เสาเข็มเสียไปต้นหนึ่ง
แทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจาะเสาเข็มเสร็จแล้วเราต้องกลับมาดูด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
ใช่
เนี่ยเห็นไหมจุดเริ่มต้นของบ้านเลยคือเสาเข็มถ้ามันผิดมาตั้งแต่เสาเข็มแล้วอะ
ครับ ครับ
เพื่อนๆทำไงอะ เฮียวันนี้ที่ใช้เจออะไรมา
เจอเสาเข็มเสียไปต้นหนึ่งนะครับ
โอ้เป็นแบบเจาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช้การไม่ได้
อันดับแรกเลยอะเราต้องรู้ก่อนว่ามันเสีย
ถูกต้องครับก็ต้องสังเกตเป็นนะอาศัยประสบการณ์อาศัยความรู้ด้วย
อ่า เจ้าของบ้านหลายๆหลังอะแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจาะเสาเข็มเสร็จแล้วเราต้องกลับมาดูด้วยนะ
ใช่ต้องกลับมาดูด้วยนะครับต้องกลับมา
อ๋อ
inspection
หรือแม้กระทั่งไปดูเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
ใช่ ครับเพราะว่าเสาเข็มเสียเนี่ยก็คือเสาเข็มต้นนั้นเนี่ยรับแรงไม่ได้พอรับแรงไม่ได้เนี่ยอาคารก็จะเกิดการทรุดตัวเพราะเสาเข็มต้นนั้นเนี่ยมันจะแตกออกแล้วก็ทำให้เกิดการทรุดตัวของฐานรากได้
เออ อืม เนี่ยเห็นไหมจุดเริ่มต้นของบ้านเลยคือเสาเข็มถ้ามันผิดมาตั้งแต่เสาเข็มแล้วอะ
ครับ ครับ
เพื่อนๆทำไงอะไปแก้ไขปลายเหตุได้ไหม
แก้ไขปลายเหตุคือมันไม่ได้ครับมันต้องออกแบบใหม่ณจุดนั้นเลยถ้าเรา
ไม่ อืม ถ้าเราปล่อยให้ล่วงเลยมันก็คือล่วงเลย
ปล่อยเลยล่วงเลยก็จะเป็นสาเหตุของการทรุดตัวของฐานรากได้นะ
เนี่ยทำไมความรู้จึงสำคัญมากและเราเป็นคนที่อยู่กับบ้านเราเยอะที่สุดเยอะกว่าใครอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะดังนั้นติดอาวุธไว้ให้ตัวเองเพิ่มต้อมเอ๊ะ
ครับ
งานก่อสร้างบ้านไว้ให้ตัวเอง
ครับขนาดเราเนี่ยทำมาขนาดนี้ก็ยังเจอความผิดพลาดของหน้างานได้อยู่เสมอเป็นปกติแต่เรารู้ทุกขั้นตอนว่าเราจะต้องทำยังไงเราก็จะแก้ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรลงเงินไปกับอะไรนั้นความรู้คือสิ่งสำคัญและมันจะทำให้เราไม่ตื่นตระหนกกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ปัญหาได้อย่างถูกหลักการด้วย